พูดถึงไม่ได้ในขณะนี้เพราะว่าเนื้อหอมเหลือเกิน
พรรคอันดับสาม
นายกเสี่ยหนูฮะคุณอนุทินืชาญวีรกูลไม่รู้จะไปถึงพรรคอันดับสามหรือเปล่า
อ ม ค่ะ
วันนี้เนี่ยคุณอนุทินบอกว่าจริงๆมีคิวคุยกับพรรคเพื่อไทยนะแต่ว่าพอเพื่อไทยเลื่อนแถลงอ่ะก็เลยต้องเลื่อนการคุยออกไปนะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ได้พูดถึงการเลื่อนโหวตนายกในวันที่สี่ว่ามีผลกับการหารือกับเพื่อไทยนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเนี่ยนัดคุยกันในวันนี้ก็เลยต้องเลื่อนออกไปแต่คุณอนุทินก็บอกว่าเข้าใจได้ว่าทุกฝ่ายเนี่ยรอความชัดเจนกันอยู่ส่วนตัวมองว่ารัฐบาลใหม่ควรได้รับการจัดตั้งโดยเร็วครับ เพราะมันเข้าเดือนที่สามแล้วนับตั้งแต่การเลือกตั้งแม้จะมีรัฐบาลรักษาการแต่ก็มีเงื่อนไขจำกัดในการทำงานพอสมควรซึ่งทางพรรคภูมิใจไทยได้ชี้แจงเงื่อนไขไปหมดแล้วก็คือเงื่อนไขเดิมนะฮะ
ค่ะ
ไม่แตะหนึ่งหนึ่งสองไม่เอารัฐบาลเสียงข้างน้อยไม่ร่วมงานกับพรรคก้าวไกลที่เหลือก็คือเอาเพื่อไทยคุณก็ไปพิจารณากันเอาเองละกันส่วนคุณสมบัติของคุณเศรษฐาทวีสินคุณอนุทินบอกว่าเป็นเรื่องที่เพื่อไทยต้องจัดการตัวเองครับ
อืม
เขาเป็นพรรคแกนนำนะครับ ทางพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคแกนนำอยู่ ก็ถ้าเขายัง ไม่ไม่พร้อมทั้งหมดเขาก็ คงยังไม่อยากจะ พูดคุยอะไรนะก็รอ รอว่า จะมีการนัดกันอีกทีเมื่อไหร่นะฮะแล้วก็มันก็พรุ่งนี้ก็ไม่มี วาระการ เลือกนายกรัฐมนตรีแล้วนะฮะมันก็ยังมีเวลาอยู่เนาะ
เออดูหน้าตาเปล่งปลั่งนะช่วงนี้
แต่ดูใจเย็นๆนะเออ
ใช่ไหมฮะเมื่อวานนี้ผมถามคุณสิทธาธิวารีนะ
ว่าไงคะ
ถามว่าคุณสิทธาคิดว่าภูมิใจไทยจะได้เป็นรัฐบาลไหม
อืม
คุณสิทธาตอบผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
อุ๊ย ฟันธงมาแบบนี้เลย
ฟันธงแล้วนี่ไงราศีจับแล้ว
เห็นไหม ยิ้มหวานเลยด้วยตั้งแต่วันก่อนนะคะ